สุดยอดเลยนะครับ เราก็ หลังจากรถติดลม นะครับ ทางอบต.ก็เล็งเห็นความสำคัญนะครับ นี่ก็จะทำถนนเชื่อม ต่อให้สุดนะครับ อีกประมาณ100 เมตรนี่แหละ นี่รถก็เริ่มมา ปรับพื้นที่นะครับ จากไทยสงวนนะครับ มาปรับเกตพื้นที่ เพื่อที่จะเทคอนกรีตนะครับ นี่ รวดเร็วทันใจ สวัสดีครับ สิเทคอนกรีตบ่
ครับ เดี๋ยวเอาของมาลงมือ
จักเม็ด
98
98 เมตรโอ้เกือบร้อยเนาะ
สุดพอดีครับ เหลือขาดอยู่2 เมตรจริงมันก็พอดี
2 เมตรกับเทข้างๆกันได้ตัวนั้นแม่นบ่
ครับมันพอดีเลยแหละมัน
ตัวนี้ไทยสงวนบ่
ครับครับผมว่ามัน
โอ้สิเทมือกันบ่ครับ
จะเอาใช้มาลงอยู่ลำแบบครับ
โอ้ใส่มาลง ตัวนี้
ฝนตกเมื่อวานมาแล้ว
โอ้
ฝนตก
เมื่อวานฝนตกก็เลยเฮ็ดบ่ได้
มาแล้วเมื่อวาน
โอ้มาปรับเกตเนาะเคลียร์พื้นที่เนาะ นี่ครับโอ้สุดยอดเลย ลุงมาสิเท อ๋อ อ๋อตอนนี้เมาเพิ่นไรวันไหน
นี่มันบ่หลายมื้อนั้นก็เทอยู่2 กิโล
บ่
บันน้ำแปะ
โอ้น้าแปะโอ้มาแล้วก็มาตอนนี่เนาะ
ไปเฮ็ดอยู่โคกลามแล้ว
โอ้โคกลาม
3 โมงมันจะขึ้นบ้าน
3 โมงแล้ว นี่เทื่อที่มองที่4เนาะ โอ้ขัน
มันยาว
ถ้าเพิ่นปรับคางให้จังหน่อยแห่งดีเด้อหมอให้เพิ่นปรับให้นำไปเด้อ ปรับเสียงเลยก็ได้นะ ให้โรงเรียนดีๆเนี่ย สั่งคนใดเนาะลุงเนาะ ฝานคางไปเลยเด้อ โอเคโอเคเอาลุงอะไรเป็นคนบอกไงล่ะ
เขาสิอยู่บ้าน
อยากไปอยู่บ้านแล้ว
ต้องขับรถยากมากเลยขับรถ
โอ้นะครับนี่คนขับรถ
กิษณา
อยู่กิษณาอัน วังหิน แถวแถวภูขัน โอ้ เดี๋ยวไปถ่ายทั้งหมด นี่ครับ รถเกตเลย ดีครับ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวลุงคนบอก ปรับเสียงให้นะให้มันเป็น slope นะเวลาขึ้นมันจะง่าย พอดีมีรถเนี่ยปรับให้แน่จังหน่อย แมนต่อไปมันสิขึ้นนะ ให้ปรับเสียงเป็นสิ ก็แมนอยู่สุดยอดครับผม โอ้แล้วก็ขับรถมาตั้งแต่พุ่นได้นี่ บ่แม่นเราสิ70แล้วบ่
เราอยู่กรุงเทพแต่ก่อนเฮ็ดถนนอยู่กรุงเทพนี่จะ
บ่ โอ้
รับทางง่ายๆเลยกรุงเทพ
แล้วนี่ล่ะ ประสบการณ์สูงเลยเด้
เออ
โอ้สุดยอดดีครับ
ไปเฮ็ด
ทำงานดี
ตั้งแต่อบตได้ก็ไปเฮ็ดผิดกันเลยนะเราเฮ็ดดีแล้ว
นี่ครับ กำลังสิป
เราไปปรับเฮ็ดของเราดีนะ
รับงามเลยนี่ บ่เคยเห็นไอ้รถใดมาปรับแบบนี้
แม่น บ่ ผมต่อไป
นี่ต้นนั้นเขาก็อันนั้นซื่อๆรถไถหน่อย
แม่น
นี่เพิ่นใส่รถไถรถเกรดได้เนาะ
เออรถเลย
ปรับยางงามเลยเนาะ โอ้สุดยอดเลย นี่ทีมงานเพิ่นครับพี่น้องครับ โรงเรียนบ้านดงโตนี่โชคดีตัวนี้ต่อไป
ยัง
โรงเรียนก็สิเจริญ
บ่ยัง
อ้อม เดี๋ยวเพิ่นก็สิเฮ็ดให้ต้อนละ เออเข้าท่าเลย เออเฮ็ดกว้างๆไว้ก็ได้มันใหญ่ไว้ก็ได้ตัว เฮ็ดให้มันใหญ่กว่าถนนคอนกรีตก็ได้ หันเป็นไรทางไปเลย โอ้สุดยอดดี
โอ้ที่มันมีคือกับตัวนี้แหละ
บ่เคยเห็นมาปรับแบบนี้เลย
บ่ แค่อย่างนี้แต่ที่มันมีคือเรา
ตัวนี้มาจากไทยสงวนครับงบประมาณเพิ่นหลายครับ
ไอ้สวนนี่ แม่น
เพิ่นเฮ็ดเต็มที่เลย
เงินก็ดีนำลูกน้องก็อยู่นำได้
เงินดีนำ
ผมอยู่จัก
ลูกน้องอยู่ได้
ผมมันอยู่ฮอดโอ้มันอยู่ฮอด10
อยู่จักปีแล้วลุง
ปีแล้ววะ20 ปีแล้ววะผมอยู่
20 ปีล่ะ
แต่ก่อนผมเป็นลูกน้องอยู่
เออแต่ก่อนเป็นลูกน้องหนุ่มๆบัดนี้ต่อไป
หนุ่มๆ อยู่นำนาบ่าวน่ะเฮ็ดโรงเรียนเอ้าอยู่นี่มันมีเคยเฮ็ดโรงเรียนบ่
เฮ้ย
เออนั่นแหละ เราเคยเฮ็ดโรงเรียนอยู่
โอ้
นั่นเราเสียแล้วนาบ่าว
เออให้มันเกียรออกข้างน้ำเออนั่นๆเขาท่าตัวละโอ้
ผม ผมอยู่นำนาบ่าว
ปรับทางโค้งน้ำโอ้ย
พี่น้องแม่
เฮ็ดให้โรงเรียนเจริญตัวนี้เนาะ
ครับครับบอกแม่ก็เป็น
เอาโค้งไปนั่นน้ำโค้งมานี่น้ำ พอดีล่ะเป็นทางเข้า
ครับ
โอ้สุดยอดดี
ที่ เป็นข้างๆนี่
นี่นายกในช่วงนี้นะครับนายกสมชายก็และคณะทีมงานเนาะ ของอบต.หนองอึ่งเฮาก็
คือบ่สมัยนาน
คือครับพัฒนาดี สมัยหน้านี่อาจจะเป็นของเพิ่นต่อไปนะครับเพราะว่า
อันนั้นผมก็ว่ากับเรา
เพิ่นปรับ ปรุงพัฒนา ในหมู่บ้านนี่โอ้ถือว่า
มันคือกันกับตะแกดีดอก
เจริญหลาย
ครับครับ
นี่ครับเจริญหลายครับนายกสมชาย
แต่ก่อนเราเป็นโรค มันคือกันกับตะแกดี
ครับเป็นการเคลียร์ลิงนะครับ
ครับ
นี่ถนนปรับเปลี่ยนพื้นที่เนาะ ปรับให้มันได้ระดับโอ้สวยงามเลยแต่ว่าจงต้นไม้ไว้ได้เด้อล่ะ
ครับครับต้นไม้อยู่
อย่าให้เอาต้นไม้ออก ให้เบียดมาทางพี่ก็ได้ถนน เบิ่งเทคนิคการเกรดนะครับโอ้ ประสบการณ์สูงเท่านั้นเด้อจังเฮ็ดได้แบบนี้ มันสามารถสไลด์ได้เนาะ ใบมันสไลด์ได้ครับนี่ครับ สไลด์ออกสไลด์เข้าได้นะครับโอ้ นี่ การปรับ มาตรฐานครับ ถนนหน้าโรงเรียนครับโอ้ย โคตร ดินเหนียว โอ้ สุดยอดอีหลีวันต่อไป ตอนนี้พาพี่น้องมาเบิงครับ มาเบิงการปรับ เคลียร์ลิงถนนนะครับก่อน เทคอนกรีต ขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองอึ่งครับ นี่เพิ่นจะเทให้โรงเรียนกับซ้ำถนนโรงเรียนนะครับพี่น้อง ผู้นำของเพิ่นสุดยอดอีหลีครับ ทีมงานนายกของเพิ่น เออ ทางนี้ก็ลวดมาให้เด้อสร้างเด้อ ให้มันเป็นทางโค้งมาโลด มองนี้ก็ปรับให้แน่ เด้อ สำหรับเฮ็ดทางไงได้เด้อนี่แม่นบ่ รถ ขนาดทางน้อยยังเฮ็ดปานนี้ทางไงซ้ำใดแม่นบ่ นี่ดูการปักฝานครับ แทบสิบ่ให้คนเฮ็ดงานได้เด้อนี่
อัพใส่มาลง
เอาแต่ทรายมาลงกับใส่งานได้เลยเด้อนี่ นี่โอ้ ปกติสิบ่เคยเห็นแบบนี้ คือเอารถไถน้อยเกตซื่อๆกันแล้ว มันตักลงให้มันได้เสมอกันเนาะ โอ้ สุดยอดเลย เฮ้ยสุดยอดอีหลีว่ะเถอะ ทางยางพอดีเลยเด้นี่ มาเบิ่งการทำงานนะครับมื้อนี้ หาเบิ่งยากเด้งานแนวนี้ ยังอยู่เนาะ โอ้ โอ้น้ำมันเบิดบ่ โอ้โห เป็นบรรยากาศนะครับ เก็บไว้ถ้าเบิ่งครับพี่น้อง ต่อไปนี่ลูกหลานนี่สิได้เบิ่งว่า ในช่วงปีนั้นปีนี้นะครับ มีการก่อสร้างถนน ของโรงเรียนนะครับ ของอบต.นั่นแหละแต่ว่ามันอยู่ในเขตโรงเรียนเนาะ นี่สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ มีหินคุกหน่อยหนึ่ง แน่นเลยที่นี่บัดนี้ครับ โอ้ยกว้างเลยบัดเนาะ เกรดแล้วมันกว้างดีเนาะ พอหันเป็นเหล่เป็นคือทางแคบๆโอ้ นี่ถอยหลังก็ได้ โอ้มันก็แล่นสวนกันสบายเลยในแบบนี้
หาเม็ดเป็นแบนคนใดก็ไป
ไทยสงวนครับพี่น้อง นาที่แล้ว คาดว่าที่แล้วนะครับ แน่นเลยวันที่นี่ นาที่แล้วพี่น้องครับ เอา พบพ่อกันสักนิดสักก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม